สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะอยู่กันในคลิปวิเคราะห์ตู้กาชานะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกเหมือนเดิมนะครับว่าข้อมูลที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ใช้อาวุธประเภทแหวนในการรับฟังนะครับ สำหรับตู้กาชาในรอบนี้นะครับก็จะมาวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเดือน สิบเอ็ด เราก็จะมี สอง ตู้เหมือนเดิมนะครับ ตู้แรกนะครับจะเป็นตัวละครที่ได้รับอาวุธ เอฟ อาร์ ใหม่และอาวุธ Burst ใหม่นะครับ ส่วนตู้ที่สองจะเป็นตัวละครที่มีอาวุธ เอฟ อาร์ และมีอาวุธ Burst อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในรอบนี้เขาได้รับการปลดบอร์ด เอฟ อาร์ นะครับ แล้วก็ปลด เอฟ อาร์ Level ห้าสิบ มีการ rework buff burst ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทั้งสองตู้กันเลยนะครับ ตู้แรกนะครับจะเป็นน้อง Arciela นะครับ ตัวนี้นะครับที่ได้รับอาวุธ เอฟ อาร์ และอาวุธ burst ใหม่นะครับ ตัวละครลำนานในตำนานนะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับก็จะเป็นวานนะครับที่มีอาวุธ เอฟ อาร์ และมี เอฟ อาร์ Echo อยู่แล้ว มี burst อยู่แล้วนะครับ ในรอบนี้ก็ได้รับการปลด เอฟ อาร์ Level ห้าสิบ นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่ยังไม่มีอนาคตใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่วนตัวที่สองนี่นะครับพ่อหนุ่มมังกรของเรานะครับที่ได้รับการปลด เอฟ อาร์ ห้า ห้าสิบ นะครับแล้วก็ได้รับการปลดบอร์ด เอฟ อาร์ Echo ด้วยนะครับ ส่วนตัวที่สองก็จะเป็นลุงหยางนะครับที่ได้รับการปลด เอฟ อาร์ Level ห้าสิบ นะครับซึ่งแน่นอนว่าอาวุธ อี เอ็กซ์ ของลุงหยางเนี่ยของดีนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายก็คือเพนนะครับที่มีอาวุธ เอฟ อาร์ อยู่แล้วนะครับและมี เอฟ อาร์ Echo แล้วก็มีอาวุธ burst เขียวอยู่แล้วนะครับแต่ในรอบนี้ได้รับการปลด เอฟ อาร์ Level ห้าสิบ อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของทั้งสองตู้กันนะครับว่า ความสามารถในตอนนี้เป็นยังไงนะครับ รวมถึง Arciela แล้วก็ตัวข้างตู้เหมือนเดิมนะครับไปะเราไปดูกันเลยครับผม เราก็มาเริ่มที่ตัวเจ้าของอีเวนต์เหมือนเดิมนะครับก็คือน้อง Arciela นะครับสำหรับจุดเด่นของน้องเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดสามข้อนะครับ ข้อแรกนะครับก็จะเป็นความสามารถของ debuff นะครับก็จะมี debuff จาก skill สองนะครับที่มีความสามารถในการห้ามตีเลือดนะครับ แต่ถ้าเกิด monster ที่มี debuff นี้อยู่บนหัวนะครับแล้วจะทำการตี wave เนี่ยก็ยังสามารถตีได้ปกตินะครับแต่ถ้าเกิดบอสตัวนั้นจะทำการตีเลือดก็จะไม่สามารถออก action ได้นะครับเพราะว่าโดนผลของ debuff นี้อยู่บนหัวนั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากที่ได้รับการ rework นะครับ debuff ห้ามตีเลือดนี้นะครับจากที่เป็น debuff ธรรมดาจะกลายเป็น debuff กรอบขาวนะครับถ้าเราอัพ passive ครบนะครับ ทำให้ตัว debuff นี้ไม่มีโอกาสที่จะโดนดันทิ้งไปนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยยังมีโอกาสโดนดันทิ้งได้นะครับ ถ้าเกิดเราแปะ debuff ยัดเข้าไปเยอะๆนะครับ ก็จะโดนดันได้ ส่วนจุดเด่นข้อที่สองนะครับ ก็จะมีความสามารถในการล้าง buff บอสนะครับ ไม่ว่าบอสจะ buff มาขนาดไหน น้องก็สามารถล้าง buff ได้นะครับผม ส่วนจุดเด่นข้อที่สามก็จะเป็นความสามารถของ buff burst นะครับสำหรับตัว buff burst เนี่ยจะมี signature อยู่ทั้งหมด สาม อย่างนะครับ อย่างแรกนะครับ จะทำให้บอสเนี่ยไม่สามารถ buff ตัวเองได้นะครับ ก็คือมีความสามารถเหมือนกับ buff burst ของวินเซนต์ อ่าวินเซนต์ละหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ debuff ของอ่าแอลิส แล้วก็ debuff ของน้องยัฟฟี่นะครับ ประมาณนั้น ส่วน signature อันที่สองนะครับ ก็จะมีความสามารถในการเพิ่ม mini เอช พี damage นะครับ ซึ่งตัวน้อง Arciela เนี่ยสามารถทำให้ mini เอช พี damage เนี่ยสูงสุดได้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยคำนวณจาก debuff ที่อยู่บนหัวของ monster นะครับ หนึ่งช่องเท่ากับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวละครตัวอื่นๆที่มี mini เอช พี damage เนี่ยเต็มที่ก็จะได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในตอนนี้เนี่ยก็จะมีน้อง Arciela นะครับเป็นหนึ่งตัวนะครับที่สามารถเพิ่มได้สูงสุด สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อ debuff นะครับจำนวน แปด ช่อง ส่วน signature อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นความสามารถที่ทำให้ debuff ของน้อง Arciela เมื่อ monster ได้ turn debuff จะไม่ลดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น signature ของ buff burst ทั้ง สาม อันของน้องนะครับ ต่อมาเราก็มาดูความสามารถของอาวุธ เอฟ อาร์ กันนะครับ ก็เริ่มที่ เอฟ อาร์ Mode หรือว่า เอฟ อาร์ Effect นะครับสำหรับ เอฟ อาร์ Mode ไม่มีความสามารถนะครับ ส่วนเงื่อนไขในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ เอช พี โบนัสนะครับ ก็มีด้วยกันทั้งหมด สอง เงื่อนไข เงื่อนไขที่หนึ่งนะครับ เมื่อบอสเนี่ยไม่มี buff นะครับ แล้วเราจบ turn จะได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงื่อนไขที่สอง เมื่อบอสนะครับมี debuff อยู่บนหัวอย่างน้อย หนึ่ง ช่องนะครับ แล้วเราจบ turn จะได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของอาวุธ เอฟ อาร์ น้อง Arciela นะครับ ต่อมาเราก็มาดูข้อเสียกันนะครับสำหรับข้อเสียก็คิดออกอยู่ สาม ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องแอนิเมชันที่รำนานนะครับ ถ้าใครที่ไม่ชอบตัวละครที่รำนานๆเนี่ยก็อาจจะไม่กดนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องการเอาแอนิเมชันรำนาน ก็สามารถดูน้องฉีกแข้งฉีกขา กวาดขาได้เลยนะครับ ส่วนข้อเสียข้อที่สองนะครับ ถ้าเราเจอบอสห้ามแปะ debuff นะครับ กับล้าง debuff ตัวเองบ่อย อันนี้ก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิด แปะ debuff ไม่ได้เลย เราก็ต้องเล่นแบบแบบไม่ให้บอสได้ turn แทนนะครับ เพราะว่า debuff ห้ามตีเลือดมันจะแปะไม่ได้นั่นเองนะครับ แต่ก็ยังสามารถใช้งานน้องได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าปรับเปลี่ยนวิธีการเล่น จากเล่นแบบให้บอสได้ turn ก็กลายเป็นเล่นแบบไม่ให้ได้ turn ให้แบบบอสศูนย์ turn ก็ได้นะครับ ส่วนข้อเสียข้อที่สามนะครับ ก็จะเจอเป็นเรื่องอ่าถ้าเกิดบอส buff ตัวเองบ่อย ตรงจุดนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่เปิด เอฟ อาร์ ของน้อง Arciela นะครับ แล้วเจอบอสที่ buff ตัวเองบ่อยๆเนี่ย จะทำให้เงื่อนไข อ่าเงื่อนไขที่หนึ่งเนี่ยมันหายไปนะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้ตัวน้อง Arciela เนี่ยในการล้าง buff บอสนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเจอบอส buff บ่อยก็ง่ายๆครับ เปิด เอฟ อาร์ ของคนอื่นแทนแล้วให้ตัวน้อง Arciela กด skill เอฟ อาร์ Echo แทนนะครับ แค่นั้นเลย สำหรับข้อเสียก็เป็นข้อเสียแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่มีข้อเสียอะไรที่แบบใหญ่หลวงมากนักนะครับ ประมาณนั้น ทีนี้เราก็มาดูสรุปตัวน้อง Arciela กันนะครับสำหรับสรุปตัวน้องเนี่ยก็ภาพรวมของ ไอ ดี กับคริสตัลสีขาวนะครับ ทั้งสองอันเลย สำหรับสรุปเนี่ยข้อแรกนะครับ ถ้าเราต้องการ support นะครับ รวมถึงการ เอา sup จาก buff burst นะครับ อันนี้เนี่ยก็สามารถกดหาได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามี support เยอะแล้วนะครับ น้อง Arciela มีก็ได้หรือว่าไม่มีก็ได้นะครับ ส่วนข้อที่สองนะครับ ก็จะเป็นเรื่องสไตล์การเล่นนะครับ ถ้าเกิดเราชอบเล่นแบบให้บอสได้ turn หรือว่าชอบเล่นแบบทีมเคาน์เตอร์ อ่าทีมเคาน์เตอร์ไม่ได้สิ ทีมเคาน์เตอร์ต้องให้บอสออก action เราถึงจะเคาน์เตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอเป็นประเภทเล่นแบบให้บอสได้ turn แต่ไม่ได้ใช้ทีมเคาน์เตอร์นะครับ อันนี้ก็สามารถกดหาได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้เล่นแบบ อ่าเล่นแบบบอสได้ turn แต่เราเล่นเป็นทีมเคาน์เตอร์อันนี้ก็มีก็ได้หรือว่าไม่มีก็ได้นะครับ เพราะว่า debuff ห้ามตีเลือดของน้อง Arciela เนี่ย มันจะไปขัดแข้งขัดขากับทีมเคาน์เตอร์นะครับ ส่วนมากตัวละครที่เป็นทีมเคาน์เตอร์เนี่ย จะต้องให้บอสโจมตีตัวละครตัวนั้นนะครับ ตัวละครตัวนั้นถึงจะไปเคาน์เตอร์ ทีนี้พอมี debuff นี้มาขัดแข้งขัดขา มันก็จะขัดกันเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองเลือก อ่าตัวละครในการเล่นนะครับ ที่เหลือก็น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ ก็ โดยรวมแล้วถ้าเกิดเรามี sup เยอะแล้วเนี่ย น้อง Arciela ก็คือมีก็ได้ไม่มีก็ได้จริงๆนะครับ ประมาณนั้น เราก็มาต่อกันที่พ่อหนุ่มมังกรของเราเลยนะครับสำหรับพ่อหนุ่มมังกรของเรานะครับ จุดเด่นก็คิดออกอยู่ทั้งหมด สี่ ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับ ตัวคายเนี่ยมีความสามารถในการโจมตีกายภาพระยะไกลทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จุดเด่นข้อที่สอง จะมีความสามารถในการโจมตีเสริมนะครับจาก Special Buff นะครับ เมื่อเราเก็บ stack ของตัว Special Buff เนี่ยถึงตามที่กำหนดนะครับ command ตี Brave จะเปลี่ยนไปเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับทำให้พ่อหนุ่มมังกรของเราเนี่ยสามารถกระโดดขึ้นไปอยู่กลางอากาศ และทำการตีเสริมได้เรื่อยๆนะครับ ทุกๆการออก action ของฝั่งเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปั๊ม gauge หรือว่าการโจมตีทุกทุกการกด command ได้หมดเลยนะครับ รวมถึงฝั่ง monster ด้วยนะครับ monster โจมตีเมื่อ monster โจมตีเสร็จแล้ว ตัวพ่อหนุ่มมังกรของเราก็จะทำการโจมตีเสริมเช่นกันนะครับ อนอกจากมีการตีเสริมแล้วนะครับ ตอนที่คายเนี่ยกระโดดขึ้นไปบนฟ้านะครับ ตัวเขาจะทำการลด turn ของตัวเองนะครับ ให้ถอยหลังไปอีกนะครับทำให้ตัวเขาเนี่ยสามารถอยู่บนกลางอากาศได้นานขึ้น แล้วก็โจมตีเสริมเนี่ยได้นานขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนจุดเด่นข้อที่สามนะครับ ก็จะมีความสามารถในการดัน turn แบบหมู่นะครับ พร้อมกับงัดลอยใน skill เดียวนะครับ ก็คือ skill อี เอ็กซ์ นะครับ ส่วนจุดเด่นข้อสุดท้ายก็จะเป็นการ rework buff burst นะครับ ซึ่งการ rework buff burst ในรอบนี้นะครับ จะมีการเพิ่มค่า เอช พี Damage Limit นะครับ ให้ตัวเองอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้ความสามารถในการตีเสริมกลางอากาศของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นทั้ง สี่ ข้อของเขานะครับ อันดับต่อมาเรามาดูความสามารถของอาวุธ เอฟ อาร์ กันนะครับ สำหรับ เอฟ อาร์ Mode หรือว่า เอฟ อาร์ Effect นะครับ ก็มีเงื่อนไขแล้วนะครับ จากที่ของเดิมเนี่ยมันไม่มีนะครับ สำหรับเงื่อนไขนะครับ เมื่อเรา break monster ได้ หรือว่าโจมตี monster ที่อยู่ในสถานะเบรกนะครับ เราจะได้ค่า สอง อย่างดังนี้นะครับ อย่างแรกเพิ่มค่า เอช พี Damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สอง เพิ่มค่า เอช พี Damage Limit ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของเงื่อนไขในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ เอช พี โบนัสนะครับ ก็มีด้วยกันทั้งหมด สี่ เงื่อนไขนะครับ จากของเดิมมีแค่ สอง นะครับ เงื่อนไขที่หนึ่งนะครับ เมื่อเราโจมตีกายภาพระยะไกลนะครับ จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ การโจมตีเสริมด้วยกายภาพระยะไกลถือว่านับนะครับ สำหรับเงื่อนไขที่หนึ่งเนี่ย ครอบคลุมถึงทุกคนนะครับ เงื่อนไขที่สองนะครับ เมื่อเราทำการงัดลอยนะครับ จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับเงื่อนไขที่สองก็ครอบคลุมถึงทุกคนเช่นกันนะครับ ส่วนเงื่อนไขที่สามนะครับ เมื่อเราโจมตีกายภาพระยะไกลนะครับ จะได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับเงื่อนไขที่สามเนี่ย เฉพาะคายเท่านั้นนะครับ แล้วก็การตีเสริมของคายเนี่ย ก็ถือว่านับนะครับ เงื่อนไขที่สี่ เมื่อเรา break monster ได้หรือว่าโจมตี monster ที่อยู่ในสถานะเบรกนะครับ จะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เรียกได้ว่าหลังจากที่ปลด เอฟ อาร์ Echo นะครับทำให้ เอฟ อาร์ ของเขาเนี่ยเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับ เราก็มาดูข้อเสียกันนะครับสำหรับข้อเสียก็คิดออกอยู่ สอง ข้อนะครับ ข้อแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องรอบการตีเลือดเนี่ยมันไม่เพิ่มนะครับ ก็คือรอบการตีเลือดที่ผมหมายถึงอ่าก็คือหมายถึงตัวโจมตีเสริมนะครับ ซึ่งตีเลือดแค่ สอง ครั้งเหมือนเดิม ซึ่งถ้าเกิดเทียบกันกับตัวน้องอ่าน้องเนเน่นะครับ น้องเนเน่รวม buff burst แล้วตีเลือด หก ครั้งนะครับ ถ้าเกิดคายเนี่ยเพิ่มมาจากสองเนี่ยเป็นสัก สาม หรือ สี่เนี่ยกำลังดีนะครับ จะดูแบบสวยมากเลยนะครับ แต่ก็เข้าใจนะครับว่าการตีเสริมของคายเนี่ยมันเป็นการตีเสริมทุกๆการออก action นะครับ ถ้าเพิ่มรอบการตีเลือดมากกว่านี้อาจจะดูโกงไปนิดนึงนะครับ ก็อันนี้ก็เข้าใจอยู่นะครับ แต่ก็ได้สัก สาม ก็ดีนะฮะจริงๆส่วนข้อเสียข้อที่สอง ถ้าเกิดเจอบอสห้ามเด้ง Brave นะครับ อันนี้ก็ยังสามารถเล่นได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าไอการห้ามเด้ง Brave เนี่ยจะมีผลกับคายตอนที่คายอยู่บนพื้นนะครับ แต่ถ้าเกิดคายอยู่กลางอากาศ ตัว Brave เนี่ยเมื่อตีแล้วเนี่ยมันจะไม่ลดนะครับ ก็เรียกได้ว่าไอ้ห้ามเด้ง Brave เนี่ยมันมีทั้งมีผลกับไม่มีผล ถ้าคายอยู่กลางอากาศไม่มีผลแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดคายอยู่ที่บนพื้นเนี่ยมีผลแน่นอนนะครับ ตรงจุดนี้เป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆทั้งสองข้อเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นข้อเสียแบบขี้เล็บจริงๆนะครับ ทีนี้เราก็มาดูสรุปตัวคายกันนะครับสำหรับสรุปนะครับก็ภาพรวมของ ไอ ดี คู่กับเครตันสีดำเลยนะครับ ข้อแรกนะครับถ้าเราต้องการตัวตีเสริมนะครับก็สามารถกดหาได้เลยนะครับเพราะว่าตัวตีเสริมอย่างคลายเนี่ยเป็นตัวตีเสริมที่จะทำการตีเสริมทุกๆการออก action ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเราหรือฝั่ง monster นะครับจะต่างกับน้องเนเน่ตรงที่ว่าน้องเนเน่ฝั่งเราจะต้องเป็นการออก action ประเภทโจมตีเท่านั้นนะครับถึงจะตีเสริมให้นะครับซึ่งการที่ตัวคายเนี่ยมี เอช พี Damage Limit ให้ตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมกับ เอฟ อาร์ Mode อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมก็คิดว่า cap damage ของเขาเนี่ยก็พอที่จะสูสีกับตัวน้องเนเน่ได้นะครับตรงจุดนี้ก็สามารถเล่นได้จริงๆนะครับแล้วก็ทีมในทฤษฎีที่ผมคิดไว้ในหัวนะครับก็คือเอาคายเนี่ยไปเล่นคู่กับน้องเนเน่นะครับแล้วให้อีกตัวหนึ่งเนี่ยเปิด burst ใหญ่อาจจะเป็นป่าเซฟิลอหรือเป็นตัว damage ตัวไหนก็ได้นะครับทีนี้ล่ะน่าจะบันเทิงนะครับเดี๋ยวรอให้ตัวคายเนี่ยปลด เอฟ อาร์ Echo ก่อนเดี๋ยวผมจะทำคลิปทดสอบอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนสรุปข้อที่สองนะครับ ถ้าเราต้องการ เอฟ อาร์ ที่เล่นง่ายๆนะครับ ตัวคายก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ถือว่าเล่นง่าย ด้วยความที่ว่ามีการเพิ่มเงื่อนไขที่สี่มานะครับ ก็คือเมื่อเราโจมตี monster ที่อยู่ในสถานะเบรกนะครับ จะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมีคายโจมตีเสริมอีกนะครับ เมื่อตัวคายเนี่ยเป็นคนเปิด เอฟ อาร์ เองนะครับ ก็จะได้เงื่อนไขที่สามด้วย และเงื่อนไขที่สอง ทำให้เวลาหมุนเนี่ย คายจะได้เพิ่มขึ้นอีกประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้เปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มต่อการ กด skill หนึ่งครั้งเนี่ย ก็คือเปอร์เซ็นต์มาตรฐาน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แน่ๆนะครับ และไหนจะมี เอฟ อาร์ Mode ที่เพิ่ม เอช พี Damage Limit อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะครับ ก็เรียกได้ว่าการที่คายเปิด ได้ปลด เอฟ อาร์ Echo ก็ทำให้ เอฟ อาร์ ของเขาเล่นง่ายขึ้นอย่างมาก และก็สามารถไปได้กับทุกทีมจริงๆนะครับ สำหรับตัวคายเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าต้องการตัวตีเสริมก็ กดหานะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีตัวตีเสริมเยอะแล้ว และไม่ต้องการตัวตีเสริมเพิ่ม มีก็ได้หรือว่าไม่มีก็ได้นะครับ ส่วนสรุปอันที่สองต้องการ เอฟ อาร์ เล่นง่าย ถ้าเกิดเราต้องการจริงๆนะครับ ผมแนะนำให้กดหาเลยนะครับ เล่นง่ายแน่นอน แล้วก็ถ้าเกิดใครที่มีตัว เอฟ อาร์ เล่นง่ายๆ เยอะอยู่แล้ว มีตัวที่มี เอฟ อาร์ Mode เพิ่ม เอช พี Damage Limit ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะอยู่แล้ว มีก็ได้หรือว่าไม่มีก็ได้นะครับ อันดับต่อมานะครับ เราก็มาดูตัวข้างตู้กันนะครับ เราก็มาเริ่มที่ข้างตู้ของน้อง Arciela ก่อนนะครับ สำหรับตัวแรกนะครับก็คือวานนะครับ ตัววานเนี่ยในตอนนี้ได้รับการปลด เอฟ อาร์ ห้าสิบ นะครับ แต่ว่า damage รวมของวานในตอนนี้นะครับ ก็เอาจริงๆแล้วถ้าเกิดจะเล่นวานจริงๆเนี่ยผมคงเล่นกับบอสที่มาตัวเดียวซะมากกว่านะครับ เพราะว่าความสามารถหลักๆของวานเนี่ยณตอนนี้มันค่อนข้างที่จะเหมาะกับเจอบอสตัวเดียวนะครับ ถ้าเจอบอสหลายตัวอาจจะใช้ตัวอื่นดีกว่า แต่นะครับแต่ ไม่ใช่ว่าวานเล่นไม่ได้นะครับ เล่นได้ แต่ถ้าเกิดผมแนะนำเนี่ยก็คือควรจะมีตัวตีเสริมไปช่วยวานเพิ่ม damage สักหนึ่งตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องเนเน่ก็ดี หรือว่าจะเป็น คายก็ดีนะครับ ก็จะทำให้วานเนี่ยสามารถเปิด F หนึ่ง เอฟ อาร์ หนึ่ง Burst ในการฆ่าบอสได้นะครับ สำหรับตัววาน ถ้าเกิดใครที่ไม่มี เอฟ อาร์ ไม่มี Burst เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย ตัว skill Core Ability ทั้งคอเงินกับคอทองเนี่ยเราแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ ก็ข้ามได้ก็ข้ามไปนะครับสำหรับคนที่ไม่มีของเลยนะครับ มาต่อมาก็เป็นสาวจากภาค สิบสาม นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ย ตัวคอทองนะครับ มันมีโอกาสที่อาจจะนะครับอาจจะได้ใช้บ้าง ซึ่งนานๆนานๆจะได้ใช้สักทีหนึ่งนะครับ ซึ่ง ตัว Core Ability เนี่ยใช้ตัวอื่นดีกว่านะครับ สำหรับตัวฟานนะครับอ่าเอาไม่ใช่ฟานครับพูดผิดนะครับสำหรับฟางนะครับก็เราจะใช้ในเรื่องการแปะ debuff ที่เป็น debuff อ่า debuff ห้ามออก action นะครับแต่ว่า debuff ของนางเนี่ยมันมีข้อเสียตรงที่ว่า ถ้าเกิดเราโจมตีปกตินะครับ debuff มันจะลดลงเมื่อโดนโจมตีนะครับ มันจะไม่ใช่ debuff ที่เมื่อบอสได้ turn แล้วถึงจะลดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่นั่นเองนะครับก็ใช้ตัวอื่นดีกว่านะครับ สำหรับข้างตู้ของน้อง Arciela ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับตู้ของพ่อหนุ่มมังกรของเรานะครับก็เริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับลุงหยางนะครับ สำหรับลุงหยางเนี่ย Core Ability นะครับไม่ว่าจะเป็นคอเงินหรือคอทองเนี่ยเราก็แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับในตอนนี้เราอาจจะไปใช้ตัวอื่นดีกว่าแต่ว่าคอทองของลุงหยางเนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่ว่า ตราบใดก็ตามที่ตัวละครที่เรียกคอของลุงหยางออกมานะครับ แล้ว Core Ability ยังไม่หมด turn ตัวนั้นจะไม่โดนเบรกนะครับแต่โดยปกติแล้วถ้าเราเล่นแบบบอสศูนย์ turn หรือว่า มีตัวอื่นที่มา sup ทีมได้อาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ สำหรับลุงหยาง ในอนาคตยังไม่มี เอฟ อาร์ ไม่มี burst นะครับแต่นะครับแต่อาวุธ อี เอ็กซ์ ของลุงหยางเป็นของดีนะครับถ้ากดแล้วก็พยายามขอให้ได้อาวุธ อี เอ็กซ์ นะครับเพราะว่า sphere ของลุงหยางคือเมื่อเราโจมตี Critical Hit นะครับเราจะได้ค่า Max Brave กับค่า Attack สิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn นะครับแน่นอนว่าตัวละครเราโจมตี Critical Hit แทบจะตลอดเกมอยู่แล้วนะครับถ้าไม่เจอบอสห้ามเบรกนะครับหรือถ้าต่อให้เราเจอบอสห้ามเบรกเราก็สามารถใช้ตัวละครที่มีความสามารถในการแจก buff เพิ่มค่า Critical Rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ปาร์ตี้ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งตู้นี้บอกเลยว่าของดีอยู่ที่อาวุธ อี เอ็กซ์ ของลุงหยางเลยนะครับ ตัวที่สองของตู้นี้นะครับก็จะเป็นเพนนะครับซึ่งเพนเนี่ย หลังจากที่ได้ปลด เอฟ อาร์ ห้าสิบ นะครับก็สามารถนำกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่า ตัวเพนเนี่ยเราจะเล่นกับ mechanic ลด เอช พี ทุกๆ turn ซะมากกว่านะครับทีนี้เนี่ยพอมันมีน้องเนเน่มามีคายมานะครับ การที่เราจะ ลด เอช พี Damage ของ monster เนี่ยทุกๆ turn ก็กลับกลายเป็นว่าเราอาจจะใช้คายแทนก็ได้นะครับเพราะว่าคายเนี่ยก็สามารถทำหน้าที่ได้คล้ายๆกับตัวเพนนะครับแต่สิ่งที่มันไม่เหมือนกันนะครับก็คือเพนเนี่ยมันมีความสามารถในการ ล้าง buff บอสแล้วก็ล้าง debuff ฝั่งเรานะครับตรงนี้คือสิ่งที่ต่างกันนะครับ สำหรับคนที่ไม่มี เอฟ อาร์ และไม่มี burst ของเพนนะครับ ก็ไม่ต้องอัพ เอฟ อาร์ ห้าสิบ นะครับ ส่วนคอเงินกับคอทอง ความสามารถมันจะไปอยู่ที่คอทองนะครับ ก็คือทำการล้าง buff บอสแล้วก็ล้าง debuff ฝั่งเรานะครับ ซึ่งบางจังหวะเนี่ยบางด่านที่เราเจอเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ความสามารถนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าถ้ามันมีกดฟรีนะครับ ก็หวังว่าจะได้อาวุธ แอล ดี ของเพนมาเผื่อไว้ใช้เป็นคอทองตรงนี้นะครับนั่นเองนะฮะที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับเพนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดวิเคราะห์ตู้กาชาในรอบนี้นะครับ ผมก็หวังว่ารายละเอียดในคลิปนี้นะครับ จะเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจให้กับเพื่อนๆทุกคนในการกดตู้ในรอบนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิม เพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับ ด้วยการกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ แล้วก็การให้กำลังใจเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งช่องทางแบบง่ายๆนะครับ ด้วยการสมัครสมาชิกช่อง AmmyKitty เพียงเดือนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปวิเคราะห์ตู้กาชาน้อง Arciela และพ่อหนุ่มมังกรก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ